สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับครัวลุงเจิดอีกแล้วครับ วันนี้ลุงเจิดจะทำเมนูนี้ให้ทานนะครับผม แก๋งบ่าน้ำเต้าครับ อันนี้ครับ น้ำเต้า บ้านเฮาฮ้องบ่าน้ำ คนไทยเขาเรียกว่าน้ำเต้านะครับ เอามาดูอันพริกแกงของเฮานะครับผม ก็จะใส่อันนี้พริกขี้หนูจี่นะครับ กระเทียม หอมแดง อันนี้ปลาร้า 1 ช้อน ปลาร้า 1 ช้อน แล้วก็กะปิ 1 ช้อนนะครับ แล้วก็เกลือป่นประมาณครึ่งช้อนนะครับ น้ำพริกแกงของเราก็จะใส่อันนี้ไปตวยหนึ่งแผ่นนะครับผม ถั่วเน่าจี่นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะเอาอันนี้มาใส่นะครับผม ใบแมงลักครับผม แก๋งบ่าน้ำนี่เราจะใส่อันนี้นะครับผม เราจะใส่อันปลาดุกจี่ครับผม นี่ ปลาดุกจี่เรียบร้อยครับผม ปลาดุกสามตั๋ว เราจะใส่แกงใส่บ่าน้ำนะครับผม มาดูขั้นตอนนี้ผมจะเอาอันบ่าน้ำมาหั่นซอยก่อนนะครับ แล้วก็มาตำน้ำพริกแกงนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็เอาบ่าน้ำเต้า เอามาหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆ นะครับผม มอกผ่อคำเนี่ยนะครับ บ่าน้ำนี่เราจะบ่ปอกเปลือกครับผม บ่าน้ำเป็นบ่าน้ำที่นุ่มนะครับ เราจะใช้เปลือกมันตวยนะครับ จะใช้บ่าน้ำเต้าอยู่สองแก่นนะครับผม สองแก่นสองลูกนะ แกงเต็มหม้อครับวันนี้ ได้ประมาณนี้นะครับ สองแก่น เอาพริกที่จี่ครับผม พริกขี้หนูจี่แล้วก็ถั่วเน่าจี่ขึ้นมาก่อนนะครับ เราจะมาตำน้ำพริกกันแล้วครับ เอาเกลือป่น พริกขี้หนูจี่ ใส่กระเทียมและหอมแดงลงไปก่อนนะครับ พริกจี่นี่ประมาณ 14 เม็ดนะครับ เผ็ดๆ หน่อยนะครับ ตำพริกให้ละเอียดนะครับผม ใส่อันกะปิ ปลาร้าอย่างละ 1 ช้อนนะครับ เราจะใส่ถั่วเน่าจี่ไปหนึ่งแผ่นนะครับ แก๋งเมืองๆ ครับผม ต้องใส่ถั่วเน่าจี่ด้วยครับ ท่านใดบ่ชอบถั่วเน่าจี่ บ่ชอบปลาร้าก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ต้องตำให้ละเอียดเลยครับ เมื่อตำน้ำพริกละเอียดแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะครับ อย่าลืมเตรียมน้ำล้างครกด้วยครับ เฮาจะใส่น้ำล้างครกไปตวยทุกครั้งนะครับ ตี้เฮาแก๋งนะครับ มาดูหม้อแก๋งน้ำเดือดแล้วครับ เอาพริกตี้เฮาตำตะกี้นะครับ มาลงหม้อเลยครับผม เฮาบ่คั่วน้ำมันนะครับ แก๋งแบบธรรมดามากครับ ปล่อยน้ำเดือดก็เอาบ่าน้ำตี้เฮาหั่นซอย เอาลงหม้อเลยครับ บ่าน้ำเต้า เอาอันปลาดุกตี้จี่นะครับ ปลาดุกนี่มันมากเลยครับผม มันสว่าสว่า เอาปลาดุกตี้จี่มากกมาสับเป๋นท่อนๆ นะครับ มันจะดำหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำมันมันออกนักครับ ควันมันขึ้น ปลาดุกอยู่สามตั๋วนะครับ ประมาณกิโลนึ่งนะครับ แก๋งบ่าน้ำนี่ใส่ปลาจี่ลำนะครับผม ถ้าเป๋นปลาสะเด็ดจี่ ปลาลิมจี่นี่ โอ้ สุดยอดครับ อันนี้ได้ปลาดุกครับ อาหารเมืองๆ บ้านเฮาครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ผมเอาหัวปลาดุกตะกี้มาใส่ก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้เฮาจะเริ่มชิมรสชาติดูนะครับ ปรุงรสด้วยชูรสสักช้อนชานะครับผม น้ำปลาสัก 2 ช้อนนะครับ ตามชอบนะครับ ผงชูรสเนี่ยนะครับ ถ้าบ่ใส่มันก็บ่ลำนะครับ เมื่อปรุงรสชาติแล้วก็ต้องชิมอีกสักครั้งนะครับผม เมื่ออร่อยแล้ว บ่าน้ำนี่เปื่อยเรียบร้อยแล้วครับผม เอาป๋ามาลงครับผม ปลาดุกตี้จี่ ตี้สับ ปลาดุกนี่ คนค่อยๆ นะครับ มันจะเละอยู่ครับผม ปลาดุกหน้านี้มันมากครับผม ใส่ใบแมงลักลงไปครับผม ใบแมงลัก แก๋งบ่าน้ำต้องใส่ใบแมงลักเลยครับ เปิงขนาดเลยครับผม ก็ค่อยๆ คนนะครับ ป๋ามันจะเละครับ ต้องชิมอีกครั้งนะครับผม เมื่อรสชาติอร่อยแล้วก็พร้อมนำเสิร์ฟแล้วครับผม ตักใส่ถ้วยพร้อมรับประทานครับ แก๋งบ่าน้ำเต้าใส่ปลาดุกจี่ เมนูนี้หลายคาบอยู่นะครับ เต็มหม้อ เอาละครับผม มาทานข้าวด้วยกันครับ ขอชิมครั้งแรกนะครับ โอ้ ลำขนาดครับผม ก็ต้องพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่างใดก็ต้องขอฝากกดไลก์ กดแชร์ และกดติดตามช่องครัวลุงเจิดนะครับผม กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับผม